จุดเด่นของ SASHII แบรนด์นะคะก็คือจะเป็น ไมโครเจล ไมโครเจลคืออะไรใช่ไหมคะ มีใครสงสัยไหมคะ
ค่ะ
เนาะอาจจะมีอาจจะมีอ่าไมโครเจลอะค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวขอพูดข้อดีของไมโครเจลก่อน ไมโครเจลอะค่ะ จะช่วยให้ดูดซึมได้ดี แม้กระทั่งอยู่ในช่องปาก เมื่อไหร่ที่สัมผัสกับกระพุ้งแก้มค่ะ ใต้ลิ้นเนาะหรือกลืนเข้าไปตรงหลอดอาหารตรงจุดที่มีเส้นเลือดฝอยอะค่ะ สามารถดูดซึมได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปรอให้ถึงกระเพาะหรือลำไส้เล็ก ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับรูปแบบอื่นๆ รูปแบบอื่นๆในที่นี้ค่ะ จะยกตัวอย่างเช่น แคปซูล เม็ดต่อกลืนพร้อมน้ำ แบบนี้ค่ะ ที่เราจะต้องรอเปลือกแคปซูลมันเปื่อยก่อน รอสารสำคัญมันออกมาก่อน หรือว่าถ้าเป็นเม็ดกลืนพร้อมน้ำ จินตนาการเล่นๆค่ะ ก็คือเหมือนอารมณ์คล้ายๆยาพาราเซตามอลค่ะ ที่มันต้องแตกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆจากเม็ดแตกออกมาก่อน ซึ่งระยะเวลาในการแตกเนี่ยก็ต้องอยู่ในช่วง ห้าถึงสิบห้า นาที กว่าสารสำคัญจะไปออกฤทธิ์ก็คือกระเพาะแล้วก็ลำไส้เล็ก แต่ไมโครเจลด้วยความที่มันแบบอนุภาคเล็กจนตาเรามองไม่เห็นนะคะ แค่เราฉีกซองแล้วก็แบบเข้าปากปุ๊บก็สามารถดูดซึมไปแล้วก็สามารถเกิดประสิทธิผลได้ทันที ไมโครเจลเนี่ยมันดีกว่ารูปแบบอื่นๆยังไง ก็เลยทำมาให้ดูค่ะว่าข้อดีของไมโครเจลใน SASHII แบรนด์นะคะ เราอ่ะไม่จำเป็นต้องพกน้ำ พกน้ำไปเพื่อจะไปชงหรือว่าไปกลืน ไม่ต้องทำให้ลำบากเลยค่ะ แค่ฉีกซอง แล้วก็กินได้เลยโดยที่จะดื่มน้ำตามหรือไม่ดื่มน้ำตามก็ได้ แล้วตัวนี้ข้อดีของเขาอะค่ะ ดูดซึมได้มากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และดูดซึมได้ภายใน หนึ่งถึงสี่ นาทีสามารถดูดซึมได้เลยค่ะ อันนี้เนาะ แล้วเราลองมาดูค่ะที่เป็นรูปเม็ดแคปซูลนะคะ จะเป็นเหมือนที่หนูพูดไปเมื่อกี้เลยอะค่ะ ว่าถ้าในรูปแบบเม็ดต่อกลืนพร้อมน้ำหรือแคปซูลนะคะ เขาจำเป็นจะต้องรอ รอให้เม็ดมันแตกออกมาก่อน ให้สารสำคัญมันออก แล้วมันถึงจะเริ่มดูดซึมได้ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องพกน้ำค่ะ ถ้าไม่มีน้ำ ลองอยากให้ทุกคนลองจินตนาการเล่นๆนะคะ ว่าเฮ้ย ถ้าเราเอาแคปซูลแม่อมเข้าไปแล้วกลืนอะ กลืนไหวปะคะ มันคงจะดูดน้ำในช่องปากหรือในลิ้นเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงไม่ง่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็รูปแบบถัดไปค่ะ ก็คือรูปแบบซองชงค่ะ อันนี้ค่ะ ด้วยความที่มันเป็นน้ำอะค่ะ ข้อดีของมันดูดซึมง่ายก็จริง แต่ข้อเสียคือเราต้องพกน้ำค่ะ ถ้าเราไม่พกน้ำกระติก เราก็ต้องหาเซเว่นหรือแฟมิลี่มาร์ทใกล้ๆตัว เพื่อที่จะผสมมันแล้วก็ดื่ม ใช่ไหมคะ อันนี้เนาะ ตัวขวาสุดค่ะ อันนี้ก็ดีนะคะ เป็นรูปแบบน้ำที่สามารถแบบเปิดมาเหมือนอารมณ์เรากินกระทิงแดงอะค่ะ เปิดปุ๊บกินเลย อันนี้ก็ได้ผลดี แต่ข้อเสียคือเราต้องพกอะค่ะ พกหนักๆ โอกาสที่มันจะแตก จะรั่ว จะซึมใส่กระเป๋าก็สูงเนาะ แล้วการที่มันเป็นน้ำอะค่ะ นอกเหนือจากพกยากแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีข้อจำกัดบางตัว ว่าสารสำคัญตัวเนี้ยจะสามารถดูดซึมในสภาวะกรดหรือด่าง หรือในสภาวะที่มันจะแบบดูดซึมได้กับสารสำคัญที่เป็นน้ำ หรือสารสำคัญที่มันเป็นรูปไขมัน อันนี้เราจะต้องไปลงดีเทลในสารสำคัญแต่ละตัว อันนี้ค่ะ สไลด์นี้จะเป็นสไลด์ที่เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่างไมโครเจลของเรานะคะ กับรูปแบบอื่นๆเนาะ
เออช่วงเนี้ยนกเห็นคนเป็นผงแล้วเขากรอกเข้าได้เลยโดยไม่ต้องชงพวกนั้นคือ
เรียกว่าเป็นรูปแบบช็อตค่ะช็อตยกทานจะเป็นลักษณะคล้ายๆผงชงน้ำค่ะแต่ของเขาอะผงมันจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า กรัมแต่คราวนี้ค่ะพอเราเทลงปากอะค่ะเนาะมันก็จะต้องเหมือนกับเอาน้ำลายมาให้มันละลายนิดนึงแล้วมันถึงจะเริ่มดูดซึมได้ ค่ะแล้วก็ข้อควรระวังก็คือถ้าสมมติว่าเราเทแบบไม่ระวังอาจจะสำลักผงวิธีใช้ให้ถูกต้องควรจะเทลงใต้ลิ้นค่ะหรืออาจจะผสมน้ำเล็กน้อยแค่ประมาณแบบหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะกินข้าวอะค่ะ เพราะเราจะไม่ได้แต่งรสมาเพื่อที่จะเอาไปผสมน้ำ เราจะแต่งรสมาเพื่อสำหรับกรอกปากแล้วไม่หวานเกินไปรสชาติกำลังดีอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องต้องแจ้งก่อนครับว่าไอตัวช็อตยกเทกรอกปากนี่ครับไม่ใช่สารตัวไหนก็จะแบบ เอ่อยกเทกรอกปากแล้วอมใต้ดินแล้วมันสามารถดูดซึมได้ทุกตัวนะครับสารบางตัวก็ไม่สามารถดูดซึมได้ตรงกระพุ้งแก้มอะไรพวกนี้ครับนะครับต้องเลือกสารเป็นตัวตัวไปนะครับแล้วก็สารที่จะมาใช้กับเจลเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยครับว่าตัวไหนทำอะไรได้ดีตัวไหนทำอะไรได้ไม่ดีนะครับเหมือนที่ตอนที่เรา อาร์ ดี ไปอะครับมันก็จะใช้เวลานิดหนึ่งครับ